ตายแล้วฟื้น เขาสร้างบ้านไว้รอบนสวรรค์ แต่ไม่กล้าอยู่ เพราะยังไม่ได้บอกพ่อแม่ เล่าโดยพระอาจารย์จากจังหวัดศรีสะเกษ ผมสิว่าสิขอสัมภาษณ์ครับ เรื่องที่พระอาจารย์เคยตายตั้งแต่น้อยๆแล้วฟื้นได้ไหมครับ
เป็นเหตุการณ์ เกิดตั้งแต่เป็นเด็กน้อย น้อยมันจะ 4-5 ขวบเองประมาณนั้นแหละ
ครับ
ว่าอาจารย์ เป็นคน ขี้โรคนะเกิดมาป่วยตั้งแต่น้อยตลอด
ครับ
ที่นี่ก็ คนสมัยก่อนนะคือพ่อกับแม่นะ มัน การแพทย์การหมอบ่ทันเจริญ ก็ส่วนมากก็สิใช้ยาพื้นบ้านยาสมุนไพรนะ
ครับ
ที่นี่
เวลาป่วยติ
เวลาป่วยที่นี่ก็ ส่วนการกินการอยากนี่เพิ่นสิให้คะลำ
ระวังว่าซั่นเถาะ
แม่นให้คะลำบ่คือบ่ให้ กินของ บางอย่างเฮาอยากกินเฮาก็เพิ่นก็บ่ให้กินบางลาเพิ่น ได้แกงเป็ดแกงไก่ บางเทื่อก็อยากแต่เพิ่นก็บ่ให้กินเพราะว่ามันติดไข้
ครับ
ที่นี่ เวลา กับข้าวนี่รู้บ่ว่าคือหยัง
อิหยังครับ
ขี้เกียม
กับข้าวอะ
แม่นขี้เกียมกับแก้
ปิ้งให้กินบ่พระอาจารย์
เป็นปิ้งเพิ่นก็ตำใส่เกลือตำใส่พริกบ่ใส่ชูรสใดใส่แต่พริกกับเกลือ
<laughs>
แต่คันเพิ่นได้กับแก้มาเพิ่นสิอันนั้นขอซื้อกับแก้ให้เขาเวลาเขาไปหาแก้นะเพิ่นจ้างคนไปหาแก้น่ะ คันได้กับแก้มาเพิ่นก็สิมา
โอ้
เฮ็ดหลามนะ
หลามไว้
เฮ็ดหลามใส่บั้งไม้ไผ่ไว้ ก็
ครับ
ให้กินทีละน้อย คันเพิ่นเฮ็ดหลามนั้นก็พอกินอยู่เพิ่นใส่เครื่องปรุงแหน่
ครับ
กับแก้นะแต่ว่าขี้เกียจนี่มีแต่เกลือกับพริกมีแต่พริกกับเกลือ ตำ กินจนเบื่อกินจนบ่อยากมันป่วยบ่เซาจักเทื่อบางเทื่อนี่ไปโรงเรียนนี่ก็ ขาดโรงเรียนเป็นเดือน2 เดือนเลย
โอ้ป่วยแต่ละเทื่อป่วยดนติพระอาจารย์
ป่วยดนเป็นคนที่ ป่วยออดๆแอดๆมาตั้งแต่เกิดเลยนะ
ครับ
ตอนนี้ มันมีสาเหตุที่มัน สิตายอ่ะมัน มีมื้อหนึ่งมัน ป้าคือพี่สาวของแม่น่ะ เฮือนมันใกล้กัน
ครับ
เพิ่นไปได้มัน แต่ว่าชาวบ้านเขาเอิ้นว่ามันเขียวนะ
มันสำปะหลังนี่บ่ครับ
แต่มัน สำปะหลังนี่แหละแต่มันเป็นก้านสีเขียว
ครับ
มันเป็นก้านแดงนะ เพิ่นว่ามันสิเมาเพิ่นว่ามันสำปะหลังก้านเขียวนี่ มีอาจารย์กับ
มันเมา
แม่นเพิ่นหมกไว้ใต้ตารางเฮือนเพิ่นหมก แล้วก็หอม ย่างไปเล่นทุกทางนี่กินดีหอมไปเห็นเพิ่นหมกอิหยังคือหอมๆนะ ไปเห็นเพิ่นหมกมันไว้ในไฟใต้ตาราง
ครับ
เฒ่าแม่ก็เฒ่าป้าก็ขึ้นไปคุยกันเทิงบ้านเทิงเฮือนนั่น นี่ก็ มันหิวแฮงก็เลยลักเอามันเพิ่นไปกิน
โอ้ครับ
ก็ฮู้อยู่เพิ่นบ่อยากให้กินของจังซี่นะคือสิกินหยัง บ่ได้คันเพิ่นบ่บอก ก็ลักเอามันที่เพิ่นหมกไว้ไปลักกินไปบังกันแท้กิน
โอ้
บาดนี้ ยาม กินได้จักพักหนึ่งมันเมาอยู่นี่
มันบ่สุกเอิ้นพระอาจารย์
มันก็สุกอยู่เด้ มันก็สุกดีอยู่
อืม
เมาวิ่งเลยบัดนี้กับฮาก ฮอดยามมื้อแลงมามันหายใจบ่ออกบัดนี้ไปสินอนหายใจบ่ออก
ครับ
แน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้า ตอนที่มันแน่นเข้านี่ มันคือกันกับจะเขามันคือกันกับ เป็นคล้ายๆ คุถัง แต่ว่าเป็นคุถังที่ ไอ้ เขาย้อนลงมาจากเทิงฟ้าพุ่นนะ
ในความรู้สึกเห็นนั่นบ่ครับ
ในความรู้สึกนั่น คือมันเห็นนั่นแหละเห็นเขาย้อน ไปคล้ายว่าถังใบสีทองทอง
ครับ
เขาย้อนลงมาแล้วเขาก็มาตักเอาเฮา
อุ้ย
ตักบัดนี้ในคูถังมันน้อยมันก็แน่นแน่นหายใจบ่ออกว่าที่นี่
โอ้ในความรู้สึกเป็นจังซั่นว่าซั่นเถาะ
แม่นเขาก็ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปจนไปฮอด เมืองหนึ่งนั่นเขาก็ เอาเขาออกจากถังมาที่นี่
ครับ
ว่านี่ ไปฮอดหันนั้น มัน ก็โล่งเลยว่าที่นี่ แต่เขาก็พาย่างเบิ่งมันเป็นคล้าย เป็นบ้านเป็นเมืองคนนี่แหละแต่ว่า บอกบ่ถือว่ามันเป็นบ้านเมืองแบบใดแต่ว่ามัน คล้ายๆว่า มองนั่นนั่นมันมีแต่คนแบบว่าคนหนุ่มๆสาวๆอยู่นั่นบ่แม่นคนบ่มีเด็กน้อยบ่มีคนเฒ่า
เมื่อตั้งแต่หนุ่มสาวพอดีพอดีเนี่ย
แม่นแล้วก็มีแต่บ้านหลังงามๆ
ครับ
นี่ต้นไม้นั่น ถนนหนทางก็บ่แม่นหนทางคอนกรีตดอกแต่ว่าทางก็คือทางดินคล้ายดินก็มันแน่น มันบ่มีฝุ่นมีฝอยบ่มีหยังอะนะ
ครับ
ย่างมันก็สบายเนี่ยราบเรียบดี ต้นไม้นั่นมันมีแต่ต้นใหญ่ๆโอ้ยกอดหลายคนบ่หุ้มดอก
ต้นบักใหญ่
ต้นใหญ่สูง
ครับ
แต่ว่ามันสิออกดอกน่ะมันสิออกดอกตั้งแต่ดินจนฮอดสุดปลายพุ่นเด้
ออกตลอดลำต้นลำงาลำกิ่งเลยติครับ
แม่นมันออกงามดอกมันน่ะสีมันมีทุกสีสีเหลืองสีแดงสีชมพูสีหยังมีหมด
โอ้ไปเลยตามต้นเนี่ย
โอ้ไปตามต้นมันน่ะดอกมันน่ะ
โอ้ครับ
นี่มันก็แบบมันบ่มีแดดบ่มีหยังนะแต่ว่ามันก็แจ้งอยู่ได้สว่างดีครับที่ว่าเดือนแจ้งก็บ่แม่นคันเดือนแจ้งนี่เขายังฮู้ว่ามัน กลางคืนแต่ต้นนี้เป็นกลางเว็นมันบ่มีแดดนะ
เป็นกลางเว็นหั่นคือจั่งบ่มีแดดติ
มันแจ้ง แม่นอากาศมันก็เย็นพอดีพอดีน่ะนะ
ครับ
ตอนนี้เขาก็พาไปเบิ่งบ่อนหันพาเบิ่งบ่อนนี้ เขาเฮือนนั่นเขาเฮือนนี้ไปบ่อนใดเขาก็ เอาพวกผลไม้หลากไม้ของกินของอยากเนี่ยมาต้อนรับ
ครับ
เขาก็ให้กิน บาดนี้ สิไปกินบ่อนใดก็ บ่หารกินบัดนี้เพราะว่า แม่สั่งไว้บ่ให้กินนั่นนะ
โอ้จำได้
มันคะล่ำเหมือนว่าบ่ให้กินหยังง่ายๆเลยบ่กินแต่ว่า ไปวันใดเขาเอามารับเบิดอ่ะนะไปกินได้แต่น้ำ
เอามาให้กิน ครับ
ก็ย่างเบิ่งจน ทั่วหมด แล้วบัดนี้ ไปอีกเฮือนหนึ่งนั่น มันบ่มีคนอยู่ เพิ่นว่าสิให้มาอยู่บ่อนหัน
ครับ
สิให้บ้านหลังนี้ เอาบ่เพิ่นว่าบ้านหลังนี้บ่มีคนอยู่เอาไว้ให้โตเพิ่นว่า
โอ้ครับ
ก็เลยว่า มันบ่ได้บอกแม่ ท่านได้บอกพ่อบอกแม่ บ่หานมาอยู่ดอกก็บ่ผมไปบอกพ่อกับแม่ก่อนว่าซั่นนะ
โอ้ ครับ
บัดนี้ เพิ่นก็ พามาส่ง จำได้ว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เขากำลังม่านนะ คือเขาที่มันม่านมันสิสูงเด้
พอเฮาว่าบ่ทันได้บอกพ่อบอกแม่มาอยู่บ่ได้ดอกนี่เพิ่นก็มาส่งติพระอาจารย์
เนี่ยเขาสิมาส่งเขาให้มาบอกพ่อแม่
ครับ
บัดนี้ก็ลงมาคือเก่านั่นแหละ เขาก็ย้อนลงมาคือเก่า
ใส่คู่ถังสีทองๆนั่นย้อนลงมา
แม่น
ครับ
มาฮอดเขาก็ปล่อยลงในกลางทุ่งนา
จะบ่ฮู้ว่าเป็นป่าเขาแม่นบ่พระอาจารย์
มันเป็นป่าเขา เป็นป่าเขาแต่ว่าเขามันสูงกว่าคนที่นี่พอเฮาเป็นเล็กน้อยมันก็บ่สูงแฮงนะ
มันท่วมหัวเฮา
มันท่วมหัวเฮาหมด
ครับ
แนมมันได้ก็บ่เห็น บาดนี้ สิกลับจังได๋ถูกเนาะมื้อนี้ว่า
ครับ
แต่ว่าได้ยินเสียงคนนั้นเอิ้นชื่อเฮานะ
โอ้ครับ
เอิ้นอยู่ไกลๆพุ่นเด้อ เอิ้นอยู่ไกลๆพุ่น บัดนี้ย่างมานำเสียงบัดนี้
ครับ
พอย่างมาได้ สักพักหนึ่งนี่มันมีต้นไม้ใหญ่ ล้มขวางกันแค่หน้าอยู่
ครับ
นั้นต้นไม้ต้นนั้นใหญ่แฮงใหญ่จนแต่ว่าบน ขวางอันแท้มันบ่มีงาที่เฮาสิขึ้นปีนป่ายไปนะ
มีแต่ลำต้นโคโลเลย
มีแต่ลำต้นโคโลอยู่ขวางขึ้นบ่ได้ว่าที่นี่ บาดนี้ลงไปในทุ่งนาที่อ้อมไปน้ำมันก็สุน้ำมันเด็กน้อยน้ำมันเลิกไปที่นี่
ก็สิท่วมหัวอีก
สิท่วมหัวไปที่นี่ ถอยขึ้นมาว่าย่างได้อีก ก็ยืน ไห้อยู่หั่นแหล้วเฮ็ดจั่งใด๋สิท่วมได้ที่นี่
ให้อยู่ผู้เดียวละติ
บัดนี้ได้ยินว่าจะจักพักหนึ่งได้ควาย มันขึ้นมาจังไดมันขึ้นมาจากในป่าเขาตัวบักใหญ่หนึ่ง มันผุดขึ้นมาในน้ำนะ
ครับ
ผุดขึ้นมาในน้ำนะพระนี่ก็ตกใจที่บัดนี้ ในช่วงที่ตกใจน่ะมันข้ามต้นไม้ได้บ่ฮู้ว่ามันข้ามจังไดเลยนะ
โอ้รู้สึกอีกเทื่อนึงมาอยู่ฝั่งพี่แล้วว่าซั่นเถาะ
มันอยู่ฝั่งพี่แล้วมันแล่นมาที่นี่
ครับ
แล่นไห้มาแล่นไห้มาจะนำเสียงมาเรื่อยๆจนมาฮอดเฮือน
โอ้แล่นตามเสียงมาเสียงเอิ้น
แล่นตามเสียงที่เขาเอิ้นนั่น
ครับ
บาดนี้มาฮอดเฮือนนั่น เห็นแต่ คนเต็มเฮือนอยู่ ซุ่มเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ เฮ็ดกัน ไปขี้เจ้าขาเฮ็ดขาไก่แกง เลี้ยงคนที่มาเฝ้านะ
ครับ
บาดนี้ก็มาเห็นอันนั้นมันเป็นเสื่อสมัยโบราณบ้านเฮาเพิ่นเอาวางไว้ข้างๆเพิ่นเอาไว้ให้ตอนที่เฮาตายเพิ่นเอาศพเฮาวางไว้หั่นนะ
โอ้ครับ
บาดนี้วางแล้วไปเฒ่าแม่แล้ววางแล้วเราไห้แล้วก็เมื่อยพอเมื่อยแล้วก็มาอุ้มหมุนมาฮอนอีก
โอ้อุ้มศพนั่นน่ะ
อุ้มศพนั่นแหละ
ครับ
เราวันบ่ทันแข็งเราว่า
โอ้
แล้วก็อุ้มมาแล้วก็เอิ้นน่ะได้ยินเสียงแล้วเอิ้นน่ะตอนที่ขากลับนั่น
ครับ
บาดนี้มาแล้วเห็นคนหุ่มอยู่พวกเคี่ยวหมากตำหมากตำคนเฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่า
ตอนนี้คนหนุ่มคนผู้แก่ผู้สาวก็มีอยู่มันก็บ่หลายแห้งดอกแต่ว่าคนสมัยแต่ก่อนบ้านน้อยๆเขาเจ้าก็มาเบิ่งกันดีเด้
แม่นครับ
มาก็ซับว่าเปรียบมาหมดบ้านนั่นล่ะสิมาคนบางเทื่อก็คนเฒ่าบางเทื่อก็ผู้คนหนุ่มคนสาวก็มาคันหัวมีคนตายนี่เขาเจ้าก็สิมาสินะ
แม่น
มากลางเดือกันล่ะเขาเจ้าไปเอิ้นกันพ่อมาฮอดก็เห็นแม่ละอุ้มฮอนอยู่นี่ไปยืนเบิ่งอยู่โดนเต๋อพอแม่ละอุ้มผู้ใดที่มันแนมไปแนมมามันคือเจ้าของมาที่นี่
หน้าคล้ายเจ้าของติ
มันหน้าตาว่าคล้ายเจ้าของบัดนี้ไปเว้าผู้ใดเขาเจ้าก็บ่เว้านำนะ
โอ้
ไปเอิ้นแม่แม่ก็บ่เว้านำเอิ้นไปเขาก็บ่เว้านำก็เลยเอามือไปจับเบิ่งเด็กน้อยนั่นน่ะที่เราอุ้มอยู่นั่นน่ะ
อืม ครับ
พอมือเขาไปแตะเท่านั้นน่ะมันก็เข้าร่างเลย
ฟุบเข้าไปเลยแม่นบ่พระอาจารย์
แต่มันเข้าจังได๋บ่ฮู้คือกัน
เออ
มันก็ฮู้สึกฮู้เมื่อขึ้นมาเลยนะ
เมื่อขึ้นมาเฮาอยู่ในอ้อมกอดแม่แล้วติ
แม่นบาดนี้ได้ยินเราเว้าคืนแล้วคืนแล้วแล้วเราดีใจไปถึงไห้ถึงหัว
ครับ
คืนแล้วคืนแล้วคืนแล้วเราว่าอันนี้คนต้องคุณไปขึ้นแซวมาในตารางนั่น
ครับ
พ่อคืนมาเขาเจ้าก็มาผูกแขนผูกจังให้
อืม
พากันกินข้าวกินน้ำกันเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำมาแล้วส่วนหนึ่งเพิ่นก็กลับเมื่ออีกส่วนหนึ่งก็นอนอยู่น้ำจนแจ้งนะ
อยู่เป็นหมู่
เพราะว่ามันก็สิแจ้งแล้ว
ครับ
มันคือว่า คันมันบ่ปิดก็น่าจะกี่บ่มีนาฬิกาเนาะแต่ว่าไก่มันขันหลายเทื่อแล้วนะ
สิแจ้งแล้ว
มันสิแจ้งแล้วก็ สักพักนี้มันก็แจ้งตอนที่คืนมาก็สิน่าจะคืนประมาณตี 3ตี 4ประมาณนี้แหละ
อืมครับ
แต่ว่าตายตั้งแต่หัวค่ำ
อืม พระอาจารย์ได้เว้าสู่ผู้ใดฟังบ่ครับเรื่องจังซี่
ก็ เว้าแต่คน ใกล้ใกล้ชิดนี่ละ
เพิ่นก็จังฮู้จักติ
ก็ บ่ค่อยได้เว้าดอกได้เว้าแน่ก็คือช่วงที่ว่า ปีนั้นคนจัดงานปฏิบัติธรรมอยู่วัดนั่นก็เอาคนที่จำชาติได้มาได้หลายคนนะ
โอ้ครับ
ก็เลย เว้าถึง คนบางคนก็ตายแล้วคืนเขาไปเห็นนั่นเห็นนี่จังซี่นะ
ครับ
มันนี้ก็คนบางคน บ่ได้คืนแต่ว่าเกิดมาจำ ชาติได้จังซี่
โอ้
ปีนั้นอาจารย์เอาคนมาหลายได้คนที่จำชาติได้
หลายคนอยู่บ่พระอาจารย์
ก็7-8 คน
โอ้มีผู้หนุ่มผู้น้อยบ่ครับหรือมีแต่ผู้เฒ่า
เด็กน้อยก็มี
อืม
คนเฒ่ากลุ่มหมู่นั่นก็แม่นอาจารย์บัวลอยอยู่ที่ สมัยก่อนมันขึ้นอำเภอเลิงนกทานะ
ครับ
ตั้งแต่กี้มันบ่ทันแม่นเรื่องนี่มัน เป็นน้ำมันขึ้นจังหวัดยโสนะแต่ก่อนมันขึ้นจังหวัดอุบลเลย
ครับ
แต่ว่าตอนที่เรา มานี่มันขึ้นยโสแล้วอาจารย์บัวลอยที่ เคยเกิดเป็นงูเหลือมแล้วก็สีขาตายแล้วก็มาเกิดเป็นคนนะ
โอ้คุ้นๆอยู่ครับ
นั่นแหละบัวลอยน่ะเคยมาหาอาจารย์ 2-3 เทื่อ
อืม
มาวัดนี่น่ะ
ไปเว้าให้ผู้ปฏิบัติธรรมฟังนี่บ่พระอาจารย์
แม่น
โอ้ครับครับ
บัดนี้ก็ อีกคนนึงนั่นก็คือคนคือ ตั้งแต่ก่อนคือเอิ้น ก็เป็นโจรใหญ่เนาะ คือซุมื้อก็คือเดชฤทธิ์อินอ้อยแต่ว่าชื่อเหรียญคือน้องออฟ ก็มาอาจารย์กับผูเป็นลูกคือกัน
โอ้ครับครับครับ
แน่เดชฤทธิ์อินอ้อยนี่ก็มา มันก็มาหาอาจารย์หลายเทื่อที่นี่มันเรียนจบมันไปทำงานอยู่จังหวัดจันทบุรีตอนนี้ บ่ได้ติดต่อกันดนแล้ว
โอ้
บัดนี้ อีกคนหนึ่งนั่นคือปานี่คนบ้านซอง อำเภอรัตนบุรีนะ
ครับ
ปานี่ถือว่า ข่อยเป็นเด็กน้อย พอไปกินบักตาลมาแล้วขอกินบักตาลนำพ่อกินแล้วก็ป่วยก็ตายนะ
ครับ
ตอนนั้นอายุ7 ขวบตายแต่มาเกิดใหม่ ตอนนี้ก็ไอ้ฮันนี่นี่มันก็เป็นข่าวอยู่พักหนึ่งช่วงที่
อืม
มันบอกใหม่แหละ ฮันนี่ที่อีสานนี่ที่มาเกิดคือตัวมือก็คือน้องแตง
ครับ
ที่น้ำมันหลายวันนี้ก็มา น้อง ติ๊กน้องติ๊กถือว่าเป็นคนสุรินทร์ ถือว่าถือระเบิดตายนะ ตายทั้งพี่ทั้งน้อง สามคนน่ะ มีแต่ผู้หญิง
เป็นแฝดอยู่บ่ครับ
เป็นแฝดคู่หนึ่ง
อ๋อ
ไอ้ แขกกระมนนี่เป็นแฝดกัน แต่ว่าน้องติ๊กนี่บ่ได้แฝดดอกชาติก่อนสองคนนี่ก็เป็นแฝดเด้
โอ้
มาเกิดชาตินี้มาเป็นแฝดอีกคือกัน
ครับ
อันนี้ คนสุรินทร์จะมาเกิดอยู่ บ้านคงพานใกล้ๆบ้านอาจารย์นี่แหละอยู่อุทุมพร